ชื่อน้องก๋วยจั๊บครับ น้องชอบเล่นน้ำมากเลยค่ะ เลี้ยงโดยเลี้ยงตามธรรมชาติค่ะ ปล่อยให้เขาเดินเล่นตามธรรมชาติ เนี่ยค่ะ จะอยู่ในป่า พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็ตายหมดแล้วเพราะว่าถูกรถชน ก็เลยเอามา ป้อนข้าวป้อนน้ำ ก็เลยผูกพันเนี่ย จนโตมาได้สักสามเดือนได้แล้วค่ะ ก็ผูกพันเลยเอามาเลี้ยงไว้กับแม่แมวเพื่อให้เขากินนมแม่แมวเนี่ย เขาก็เลยเข้าใจว่าแม่มันเป็นแม่ เธอก็แล้วก็ม่านเขาคิดว่าเข้าใจว่าเป็นพ่อเขาเดินกันสามตัวน่ารักนี่ค่ะ เดินกันก็มีแมวมีม้าแล้วก็มีตัวนาก เดินกันน่ารักสามตัวไม่ได้ท้ายเลย หนูไปเล่นกับคางคกแล้วนะเรื่องคางคกแล้วเนาะ นู่นนู่นนู่นเลยจ้ะ น่ารักค่ะ แต่ว่าถ้าว่าเขาโมโหยี่วันเขาจะกัดค่ะ อันนี้ปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลย นู่นๆไปเล่นกับคางคกแล้วเด็กเด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อ <laughs>